Yo what's up สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเยอะเลยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับผมกับเกม Roblox แบบ Blue Lock Rivals กันอีกแล้วนะครับซึ่งสำหรับคลิปนี้ครับเราจะมาทำการดูอัปเดตแล้วก็ ไม่ได้มารีวิวในส่วนของตัวชาวนะเพราะว่าผมไม่มีนะครับในคลิปนี้ คือพยายามสุ่มเลยเว้ยแต่ว่า คือมัน <laughs> ผมพูดผิด นะครับแป๊บนึง อ่ะนะครับผมคือผมสุ่มไม่ได้นะทุกคนจริงๆอ่ะเนี่ยคือช่องสีที่เพิ่งเติมมาเนี่ยอ่ะเนี่ยช่องเนี้ยจะซูมหาตัวชาวเว้ยแต่ดูสิ่งที่กูได้ นางิแล้วมันเป็นตัวที่ผมต้องการอยู่นะครับผม นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะพยายามหารหัสที่มันมีชาวละกันนะครับก็เดี๋ยวจะมารีบรีวิวให้นะครับอ่ะโอเคเรามาพูดถึงอัปเดตกันเลยนะครับก็มาดูในส่วนของ cosmetic กันเลยดีกว่านะวันนี้ก็จะเป็น cosmetic นะครับก็จะเป็น ของตัวชาวนะครับผมเป็นตัวชาวนะ คือถ้าคลิปนี้เสียงผมดูแปลกๆก็ขอโทษทุกคนแล้วกันนะครับคือ ผมก็เพิ่งตื่นอ่ะเนาะ นะครับผม นะ นะฮะ นะครับผมอันนี้นี่นะครับ cosmetic นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นท่านะอันนี้ก็จะเป็นการ์ดของเช้านะครับผม การ์ดแบบดูสวยนะสวยเลย นะครับ ในสิ่งที่จะเพิ่มมานะนี่ก็จะเป็นตรงนี้นะครับ ของ Limited Rare นะครับอันแรกก็จะ199ก็จะเป็นเอฟเฟกต์กับการ์ดนะอันที่2เนี่ย โอ้899เลยนะถือว่าได้ spin เยอะนะครับ ฮะ เดี๋ยวนะ ผมงงว่ะทำไม899ทำไมแพงทำไม899ทำไมได้อ๋อ899อันนี้199นะครับผม โคตรถูกนะอันนี้ นี่ครับผม แล้วก็ สิ่งที่เพิ่มมาก็จะเป็นสไตล์นี่นะครับตัวชาวนะนี่นะครับตอนนี้ World Class เรามีประมาณ7ตัวแล้วนะในเกมนะครับผมเรามี7ตัวแล้วนะ ครับผม นะแต่ว่าช่องเราเนี่ย ช่องนะ1 2 3 4 5 6 7โอ้โหมีพอดีเลย นะครับผมนะ แล้วก็มันจะเพิ่มโฟมาใหม่ด้วยนะทุกคน โฟอันไหนไม่ทราบเหมือนกันนะน่าจะอันล่างสุดอะน่าจะอันล่างสุดอันนี้เนี่ย น่าจะอันนี้นะครับผม อันนี้ นะครับผมแต่ spin ผมมีเยอะมากเลยนะไอตัวโฟเนี่ยคือไม่ได้สุ่มเลย นะครับผมนะประมาณนี้นะสำหรับสิ่งที่เพิ่มมาในอัปเดตนี้แล้วอ่ะโอเคครับก็เรามา <coughs> ขอโทษนะครับโอเคเรามาทำการแจกโค้ดกันดีกว่าซึ่ง โค้ดเนี่ย อัปเดตนี้คือค่อนข้างที่จะให้โค้ดมาค่อนข้างที่จะเยอะนะก็มีทั้งหมดประมาณ4โค้ดนะผมจะขึ้นไว้บนซ้ายมุมคลิปแล้วก็ไว้ใต้คลิปแล้วก็ใต้คอมเมนต์เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้นะครับก็จะมีทั้งหมด4โค้ดนะครับผมถ้าใส่ก็ได้ lucky โชคนะ สไตล์โชคนะประมาณ กี่อันวะ25อันนะครับผมได้ประมาณ25อันนะถ้าเกิดใครใส่นะครับผมนะแล้วก็ ไม่แน่ใจว่ามันได้โฟไหมนะเพราะว่าผมใส่ไปแล้วแล้วผมก็ลืมแล้ว นะผมมันก็ประมาณนั้นนะครับผมคลิปนี้ น่าจะสั้นอยู่พอสมควรเพราะว่าไม่ได้รีวิวในตัวของตัวชาวเนาะนะก็ใครที่อยากดูก็ไปดูช่องอื่นแล้วกันนะครับเพราะว่า คือผมพยายามสุ่มแล้วแต่ว่ามันไม่มีจริงๆคือผมสุ่มไม่ได้จริงๆนะผมโอเคครับก็ สำหรับคลิปนี้นะผมก็เกิดใครชอบก็อย่าลืม Subscribe และแชร์ด้วยแล้วเอาเจอกันใหม่คลิปหน้าผมคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย